ครับจะเติมของอาจารย์นิดนึงก็คือว่า
ครับ
จากประสบการณ์ที่ทำข่าวเศรษฐกิจมาหลายสิบปีเนี่ยนะ พวกนักข่าวเศรษฐกิจเนี่ยสายเกษตรเศรษฐกิจเนี่ยจะจำสูตรเรื่องของหมูเป็นกับหมูชำแหละได้แม่นยำเลยนะครับว่าถ้าราคาหมูเป็นณ
ครับ
x บาทเนี่ยเมื่อชำแหละเป็นราคาหมูชำแหละหน้าเขียงเนี่ยมันเท่ากับ2คูณ 2x บวก2ก็คือว่าถ้าราคาหมูอย่างที่มีฟาร์มหนึ่งโวยวายบอกว่าเฮ้ย60 บาทเป็นผม
60
contract ล็อกราคา60 บาทเพราะฉะนั้นราคาเมื่อเป็นหมูเขียงเนี่ยมันก็จะอยู่ที่60คูณ2บวก2นะฮะก็คือ120 124ไม่เกิน130 แน่
ครับ ครับ
แล้วมันไปได้ยังไงถึง250 บาท มัน
ถูกครับ
อันนี้กรมการค้าภายในเนี่ยต้องถอดรหัสนี้ออกมาแล้วมัน เพื่อที่จะค้นดูว่ามันไปได้ยังไงเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ
250นั่นก็คือว่าราคาหมูหน้าฟาร์มเนี่ยมันต้องอยู่ที่120 บาทแล้ว120 มันถึงจะไปได้ถึง250นะแล้วมันต่างส่วนต่างเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงอันนี้กระทรวงพาณิชย์ต้องตอบนะครับพาณิชย์จังหวัดคุณมีสาขาทั่วประเทศอ่ะทำไมคุณหาคำตอบไม่ได้แล้วกลับไปดูร่องรอยการขึ้นราคาแรงการกระเพื่อมของราคาหมูเนี่ยนะมันกระเพื่อมมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วกระเพื่อมทุกวันพระใช่ไหมฮะคือไปดูร่องรอยย้อนกลับได้ว่าเฮ้ย
ใช่ครับ โอ้นานมาก
มันทุกวันพระทุกวันพระทุกวันพระมันบวกขึ้นมา5 บาท10 บาททุกวันพระต่อเนื่องสะสมกัน
ครับ
ใครเป็นตัวปั่นคุณก็จะหาไอ้โม่งได้ไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
มัน ทำไม่ยากหรอกถ้าคุณจะหาไอ้โม่ง
ถูก
เว้นแต่ว่าคุณไม่หาหรือคุณสมคบกันกับไอ้โม่งทำมาหากินบนหลังประชาชน
ใช่
อ่าฮะ
ครับ
ครับอาเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเป็นจุดสำคัญเลยครับคือพออย่างนี้ครับคือมันถูก spark ด้วยราคาหมูเนี่ยนะครับคือราคาหมูคือราคาสินค้าเกษตรอย่างหนึ่งที่สินค้าอุปโภคบริโภคอย่างหนึ่งที่เป็นความจำเป็นนะครับต้องยอมรับแบบนั้นในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาเอาราคาหมูกับราคาจำนวนหมูกับจำนวนไก่หรือราคาหมูราคาไก่เนี่ยเป็นตัววัดดัชนีของเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วนะครับ
อืม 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 ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ทดแทนกันนะครับ ก็ไม่แปลกที่ว่าพอราคาหมูมันขึ้นคนไปบริโภคไก่มากขึ้นไปบริโภคเนื้อประเภทอื่นมากขึ้น
อืม ครับ
ไอ้สินค้าที่เหลือดีที่ไม่ใช่หมูมันก็ขึ้นตามถูกไหมครับ
ครับ
มันขึ้นตามเพราะอะไรมันก็ ลากตามไปกับราคาหมูที่มันขึ้นไปโดยที่ไม่มีใครไปจัดการกับมันให้มันถูกต้องไงครับ
อืม ครับใช่
คือในหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็คือว่าเมื่อราคาหมูมันขึ้นไปผิดปกติเนี่ยคนก็จะไม่บริโภคนะครับคนก็จะบริโภคอย่างอื่นทดแทน
อืม ครับ
แต่วันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรที่ราคาสินค้าทดแทนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นไปหมดก็แสดงว่ามันมีคน
อืม ใช่
มันมีคนคนหนึ่งที่สามารถควบคุม
อืม
supply หรืออุปทาน
อืม อืม
ของสินค้าต่างๆได้เพราะนั้นไม่แปลกใจแล้วครับว่าทำไมราคาไข่มันขึ้นถูกไหมฮะ
ครับ อืมใช่
เดี๋ยวต่อไปไก่มันก็จะขึ้นครับเพราะมันรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
supply มันอยู่ขนาดไหนและมันมีความต้องการขนาดไหนเมื่อมันมีความต้องการขนาดนั้นเนี่ยเขาก็บริหารจัดการราคาได้อยู่แล้วนะครับอย่าลืมนะครับว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันมีระบบข้อมูลที่มันเหนือกว่าภาครัฐเยอะ
อืม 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 ใช
ภาครัฐวันนี้เนี่ยไม่ทันเอกชนแล้วครับนะครับ
่ อะฮะ
วันนี้เนี่ยภาครัฐทำได้แค่ว่า มาควบคุมราคาสินค้าปลายทางครับเช่นบอกว่าถ้าราคาไก่ราคาหมูขึ้นไปที่นี้เฮ้ยข้าวแกงของคุณนะข้าวกะเพราหมูคุณควรจะอยู่ราคาเท่านี้ไม่มีทางครับเพราะพวกนี้มันทำบน
ใช่ อืม อืม อืม
Excel พี่บวยพี่สุชัย
ใช่ ใช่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 
ไอ้กรมการค้าภายในนะผมก็ไม่อยากพูดครับมันทำบน Excel ครับ
อืม
มันก็ผูกสูตรอะไรของมันเฉยๆแค่นี้ครับว่า
อืม อืม
ในหนึ่งจานประกอบด้วยข้าวเท่าไหร่นะครับข้าวกี่กรัมนะหมูกี่กรัมน้ำมันพืชกี่กรัม
อืมอืม ครับ ครับ อืม
น้ำปลากี่กรัม
อืม
กะเพรากี่กรัมนู่นนี่ไปแล้วพอราคาไปมันก็คูณ
อืม อืม
อัตราส่วนเข้าไปเพราะนั้นก็จะออกมาครับเพราะนั้น total ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสูตรของมันซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
อืม อืม เออเป็นสูตรขายหัวเราะไป
แล้วคุณก็ไปบังคับ ใช่เป็น
ครับ
สูตรขายหัวเราะไปซึ่งมันเกิดขึ้นมาต
เออ่
อเนื่องเลยแต่ว่าไม่มีปัญญาที่จะไป
อืม
เขาเรียกว่าไป attack นะหรือว่าไปจัดการกับผู้พ่อค้ารายใหญ่เพราะผู้พ่อค้ารายใหญ่เนี่ยมันข้อมูลมันเยอะกว่าครับ
ใช่ ใช่
มันดีแคร์ข้อมูลมาทีนึงรายใหญ่ๆมาทีนึงเนี่ยไอ้พวกนี้ก็พูดไม่ออกแล้วเพราะตัวเองไม่มีข้อมูล
ใช่ อืม อา อา
ก็อาศัยราคาพวกนี้แหละครับเอาไปทำไอ้สูตรกรมการค้าภายในควบคุมราคาข้าวกะเพราไข่เจียวหมูสับโน่นนี่อะไรไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้คือข้อจำกัดที่เกิดขึ้นและก็คือความไม่ทันเกมของภาครัฐที่มีกับ
ครับ อืมอืม ครับ อะฮะ อืม อืม
ภาคเอกชนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะต้องพัฒนาหรือว่าทำอะไรต่อไปเนี่ยก็คือทำอย่างไรให้ภาครัฐเนี่ย
ครับ
มันมีความทันเกมหรือทันต่อข้อมูลที่ถูก
อืม ครับ
ฟีดมาให้โดยองค์กรขนาดใหญ่นะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ควบคุมทางด้านตลาดอยู่
อา ใช่ซึ่งมันตลก
อันที่สองก็คือว่าอย่างเช่น
เออครับ
ครับอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นพี่บ๊วยบอกมาเนี่ยถูกต้องเลยคือว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่ใครจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองซึ่งมันต้องบริหารจัดการเพื่อให้ได้มาจิ้นใช่ไหมฮะอย่างเช่นคนขายขนมไข่นะคนขายไก่ย่างคนขายหมูปิ้งเนี่ยในเมื่อต้นทางมันขึ้นราคาเนี่ย
อืม อือฮึ ครับ ครับ อืม
คุณจะให้ผมขายราคาเท่าเดิมอะครับมันอยู่ไม่ได้นะพี่
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาขึ้นราคาหมูปิ้งคนขึ้นราคาหมูย่างหรือไข่ต้มนู่นนี่ไปเขาขึ้นราคาเพื่อให้ตัวเขาอยู่รอดได้เท่านั้นเองเขาไม่ได้หวังนะครับว่าขึ้นไปแล้วเขาจะร่ำรวยนะครับ
เออ อืม อืม ใช่
ไม่เหมือนกับคนที่ควบคุม supply ของหมู supply ของไข่
อืม อืม
supply ของไก่อย่างที่เขาควบคุมตลาดอยู่พวกนี้ครับหวังรวยในรอบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยคือช่องว่างมากๆเลยที่
ครับ อืม อืม
ถ้าภาครัฐเนี่ยทันเกมไปจัดการกับไอ้รายใหญ่รายเดียวเนี่ยผมคิดว่าคุณไม่ต้องมายุ่งกับรายย่อยเลย
อืม อืม
รายย่อยเดี๋ยวเขาก็ลดราคามาแข่งขันเองครับเพราะว่ามันกระจายรายย่อยครับพี่บอยพี่สุรชัย
อืม ครับ อืม
นะครับเขาต้นทุนมาถ้าเขาต้นทุนมาถูกถ้าไอ้รายหนึ่งตั้งราคาแพงอีกรายหนึ่งตั้งราคาถูกเนี่ยไม่มีใครซื้อหรอกครับไอ้ราคาแพงก็มาซื้อราคาถูกเดี๋ยวมันก็ลงมาเองเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปสนใจรายย่อยเพราะรายย่อยแข่งขันสมบูรณ์นะครับ
อืม ครับ อ่า ครับ อืมครับ
ในหลักเศรษฐศาสตร์คือรายย่อยแข่งขันสมบูรณ์ เป็นอะไรที่มันเท่าเทียมกันแต่ไอ้คนที่ควบคุมตลาดอยู่เขาเรียกว่าโอลิโกโพลี
อืม ครับเออ
นะฮะคือผู้ค้าผู้ขายไอ้ผู้ขายน้อยรายนะหรือไม่ก็ monopoly คือไอ้ผู้ขายแค่
น้อยราย ครับ อืม เออ
2-3 รายหรือรายเดียวซึ่งควบคุมตลาดได้เบ็ดเสร็จไอ้โอลิโกโพลีกับ
ครับ อืม อืม
monopoly นี่แหละ
อืม
ภาครัฐสามารถที่จะไปเขาเรียกว่าไปจัดการกับเขาไปดำเนินการกับเขาให้เขาอยู่ในร่องในรอยได้ง่ายมากเลยครับไม่ต้องมาวุ่นวายกับ
อืม ครับ
ผู้ค้า
อืม ใช่ใช่ใช่
รายย่อยซึ่งเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านรายเลยนะครับไอ้ของง่ายดันไม่ทะลึ่งทำครับดันไปทะลึ่งทำไอ้ของยากซึ่งไปควบคุมปลายทางคนขายข้าวผัดกะเพราคนขายหมูปิ้งคนขายข้าวเหนียวคนขายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเดี๋ยวมันจะทยอยขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็น side effect ที่เกิดขึ้นครับจากภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าพูดตรงๆคือเขาไม่ได้อยากจะขึ้นหรอกครับแต่อย่าลืมนะครับว่าต้นทุนอย่างหนึ่งพอมันขึ้นมันก็จะทำให้ต้นทุนอีกอย่างหนึ่งขึ้นเมื่อผู้ประกอบการมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่ อืม ครับ อืม อืม ครับ อ่า
margin เขาหายไปเขาก็ต้องไปขึ้น
อืม
ราคาขายของเขาเพื่อชดเชยทั้งที่บางครั้งต้นทุนที่มันขึ้นไม่เกี่ยวกับไอ้ราคาหมูที่ขึ้นหรอกครับเขาอาจจะค้าข้าวมันไก่ก็อาจจะขายอะไรก็ได้แต่ว่าไอ้ต้นทุนต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปกระทบโดยตรง
ครับ อืม อืม
หรือโดยอ้อมกับสิ่งที่เขาทำอยู่เขาก็อาจจะต้องขึ้นราคาเพื่อจะชดเชยต้นทุนที่มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม ใช่